รับสายหนูหน่อยพี่ป๊อปทำไมพี่ไม่รับสายหนูเลย นี่ก็รับไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อเช้า แล้วนางก็โทรมาอีกวันนี้โทรมาสี่ห้ารอบ ก็เลยบอกไปว่าน้อง พี่เพิ่งไปฉีดวัคซีนมา ตัวพี่ร้อนมากพี่อยากพักผ่อนนางก็พิมพ์มาหนูงอนและพี่ต้องง้อหนูเลยง้อหนูเดี๋ยวนี้พี่ต้องชมหนูก็เลยบอกไปว่าจ้าพี่ป๊อปเหนื่อยพี่ป๊อปขอพักก่อนได้ไหมเชื่อปะคนแบบนี้แม่งพูดไม่รู้เรื่องนางก็บอกว่าหนูอ่ะเพิ่งโดนเพื่อนแย่งแฟนพี่ต้องให้คำปรึกษาหนูด่วนๆไม่งั้นน่ะหนูไม่ไหวแน่ชีวิตนี้หนูสนิทกับพี่ที่สุดไปสนิทกันตอนไหนวะไปสนิทกันตอนไหนเบื้องต้นเลยพี่ไม่รู้ชื่อหนูด้วยซ้ำ
ล่าสุดนะคะ เกิดการเข้าใจผิดกับลูกค้าประจำท่านหนึ่งเลยนะคะ คือน้องน่ารักมากๆเลย น้องก็มาอุดหนุนก้อยตลอดนะคะ
น้องนะ
ได้ส่งคลิปแกะพัสดุมานะคะ แล้วน้องบอกว่าพี่ทำไมหนูไม่ได้เยลลี่กัมอะคะ
อ่ะเราก็ว่า
เอ้าใช่เหรอเต็งทั้งๆที่ว่าน้องอะสั่งเยลลี่กัมแค่ออเดอร์เดียวทำไมก็จะจำไม่ได้วันนั้นนะคะ
แล้วอีกอย่างได้
ก็คือขาดเยลลี่กัมแค่กล่องเดียวแล้วก็อะขี่รถเข้าไปในเมืองเพื่อซื้อเยลลี่กัมมาใส่พัสดุให้น้องว่าตัวเองตัวเองเอ่อเทกล่องดูหรือยังคะเผื่อมีเยลลี่กัมอยู่ข้างล่าง
เราก็เลยถามน้องไว้ว่า
เพราะว่าน้องสั่งบราวนี่กับเยลลี่กัมหนูเทแล้วค่ะพี่คือว่าหนูอ่ะตัวหนูอ่ะมาต่างจังหวัดแต่ว่าหนูใช้พี่สาวแกะกล่องพัสดุร้านนะคะก็ยืนยันว่าใส่เข้าไปแล้วจริงๆน้องบอกว่าเอองั้นพี่รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูไปถามพี่สาวหนูก่อนน้องก็ได้ทักมาขอโทษก่อนนะคะ
น้องบอกหนู แต่ว่าทางให้ น้อง สรุปแล้วนะคะ
น้องบอกว่าพี่สาวหนูเอาไปแช่ช่องฟิตในตู้เย็นค่ะ พี่หนูขอโทษจริงๆค่ะ ค่ะ เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่านะคะ ก็เช็คของก่อนเด้อก่อนจะทักมาหาทางร้าน
ก็คือเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองอธิบายไม่เข้าใจหรือว่าน้องไม่เข้าใจนะคะ ก็คือแอบเปิดรับตัวแทนในฟูกุใช่ปะซึ่งมันมีน้องคนหนึ่งอะทักมาเปิดบิลเว้ยก็คือน้องขอเปิดบิลสิบชิ้น ซึ่ง rate เริ่มต้นอะมันเป็นสามสิบชิ้นนะคะ ก็คือ rate มันสามสิบชิ้นสามร้อยหกสิบบาทส่งฟรีใช่ปะซึ่งแอมก็บอกว่าไม่ได้ค่ะตัวเองต้องเปิดบิลสามสิบชิ้นสามร้อยหกสิบบาทส่งฟรีแล้วน้องบอกว่าถ้าเปิดบิลสิบชิ้นไม่ได้ก็ขอยี่สิบชิ้น ซึ่งนี่ก็บอกว่าไม่ได้มันต้องเปิดบิลสามสิบถึงจะได้
เมื่อวานช่วงเย็นจะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งทัก Facebook ป๊อปมาค่ะ แล้วทีนี้เราก็เข้าไปตอบเนาะน้องทักมาถามว่าถ้าผมจะขอดูสินค้าเพิ่มเติม ผมจะดูได้ทางไหนครับ เราก็เลยตอบไปว่าตัวเองสะดวก add ไลน์ไหมคะ แล้วเราก็ส่ง ไอ ดี ไลน์ให้แล้วก็บอก ไอ ดี ไลน์นี้เลยค่ะเต็งพร้อมสติกเกอร์หัวใจค่ะ ดึกๆไปประมาณเที่ยงคืนประมาณตีหนึ่งก็คือ Facebook เดิมทักมาหาเราว่าเธอเป็นใครทำไมต้องมาเรียกแฟนเขาว่าเต็งทำไมต้องใช้แทนตัวเองว่าตัวเองทำไมต้องมีสติกเกอร์หัวใจเธอคือใครยอมรับมาซะดีๆเราก็เลยบอกไปว่าเป็นแม่ค้าค่ะน้องน่าจะเป็นแฟนน้องผู้ชายแหละก็เลยพูดว่าเป็นแม่ค้าทำไมต้องมาแทนตัวเองว่าตัวเองตัวเองนั่นนู่นนี่พูดเหมือน
เมื่อไหร่จะส่งของรอนานแล้วเนี่ย อ้าวตัวเองทักผิดร้านหรือเปล่าส่งของไม่ส่งของอะไร อุ้ยใช่ค่ะหนูทักผิดร้านจริง ๆ ด้วย กูเนี่ยก็เลยตอบไปว่า อ๋อตัวเองไม่ผิดร้านค่ะน้องคนนี้ใช่ไหมยอดเท่านี้เท่านี้นะคะ แล้วก็ทิ้งเลขบัญชีให้นางไป นางก็อ่านไปสักพักมึงแล้วนางก็เงียบหายไปเลย แล้วนางเดี๋ยวก็รีบพิมพ์รัวๆมาเลยว่าอุ้ยพี่หนูขอโทษค่ะหนูสั่งผิดร้านจริงๆหนูขอโทษด้วยนะคะพี่หนูแค่มาปั่นร้านนี้เฉยๆค่ะ แล้วก็บล็อกกูหายไปเลยประจานสู
เจ๊หนูมาสั่งของค่ะ หนูโอน wallet นะ รวมยอดให้หนูหน่อย โอเค เดี๋ยวรวมยอดให้ ตัว แต่ว่าตัวเอง wallet อ่ะมันมีค่าธรรมเนียมมาเดี๋ยวนี้มันหักอ่ะไม่รู้เป็นอะไรตัวเองใส่ซองแดงมาให้พี่นะ ฉันก็บอกน้องแบบนี้ใช่ปะน้องบอกว่าอ้าวเจ๊หนูอ่ะไม่มีซองแดงนะบ้านหนูมีแต่ซองสีขาวคล้ายๆซองผ้าป่าแล้วหนูก็ไม่สะดวกไปส่งไปรษณีย์ให้เจ๊นะวะสัตว์ มึงมึงกูว่า กูว่ากูกับลูกค้า
อ่ะพอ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 ต่อไปนี้กูจะไม่แถมอะไรที่มันแดกได้แล้ว ก็คือล่าสุดเลยนะคะดิฉันเนี่ยได้ไปหาสรรหาของแถมมาใหม่มาแถมให้กับลูกค้าจะเป็นสบู่สครับกาแฟ คือไปหามาแถมมาเสร็จปุ๊บคือเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะเคยแถมสบู่คิตตี้กับลูกค้าอยู่เป็นสบู่แบบคิตตี้สีชมพูน่ารักน่ารักแต่ตอนนั้นก็เลิกแถมไปแล้วรอบนึงเพราะว่าตอนที่กูมาแถมรอบแรกเลย ลูกค้ากูแดกกันแบบโอ้ยเมามันแดกกันทุกคนแบบพี่นัทหนูกินแล้วมันไม่อร่อยคือมึงมันไม่ใช่ของแถมไงมันเป็นสบู่อีดอก ก็เลยเลิกแถมไปจนตอนนี้รู้สึกว่าเอ้ยเออผ่านมาเกือบปีแล้วเนาะลูกค้าน่าจะแบบ <laughs> มีความคิดหรือโตขึ้นกันบ้างแล้ว ก็เลยไปหาสั่งสบู่มา โอ้โห ก็เอาไปแดกกันอีกทุกคนเลยทักมาพี่นัทคะคือไอ้ที่พี่แถมมาค่ะที่มันเป็นเม็ดสีน้ำตาลเหมือนกาแฟคือหนูกินไปอ่ะมันไม่ใช่ลูกอมกาแฟหรอพี่คือกินแล้วมันขมมากเหมือนสบู่อีดอกไม่ได้เหมือนสบู่มันคือสบู่ค่ะมึงเอาไปกินทำไมวะ กูละปวดหัวกูลูกค้าร้านนี้จะไม่รู้จะแถมอะไรแล้วแถมอะไรไปแดกแม่งหมดเลย ต่อไปนี้เราจะแถมของที่มันแบบว่าเป็นขนมจริงๆแล้วหรือจะเป็นแบบว่าคลิปที่มึงเคี้ยวไปแล้วฟันแตกอะอีดอก
รอ รอวันที่แฟนเธอหลับตา ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ จะไปขอที่หน้าประตู ก็เป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนเขาทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อและพาเธอเดินไปต่อ แค่กิ๊กได้ไหมเธอ
ทุกคนวันนี้มาแพ็คของให้กับลูกค้า TikTok ที่น่ารักของเรากันนะจ๊ะออเดอร์นี้สั่งตัวลบที่อยู่ไปหนึ่งหมึกไปสองเติมกันทั้งชีวิตเติมจนเยิ้มเลยค่ะหมายถึงหมึกนะคะทุกคนแล้วก็เอาสติกเกอร์ thank you ไปอีกสองลายจุกๆจ้ะแม่ไปกันจ้ะลูกๆไปอยู่กับแม่ใหม่ของเธอซะปิดกล้องโบกมือ bye bye และล่ำลากันด้วยการปิดเทปที่น่ารักของร้านตัวเองเออว่ะก็ขายเทปไม่ใช่ร้านตัวเองจะใช่ร้านใครสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นออเดอร์ตัวลบที่อยู่ล้วนๆเลยจ้าออเดอร์นี้จัดไปหนึ่งหมึกไปสองเหมือนกันจัดแจงใส่ซองสีชมพูที่สุดแสนจะน่ารักหวานแหววแบวกรุบกับเทปที่น่ารักที่สุดในเพลานี้ไปจ้าอย่ามัวพูดมากออเดอร์นี้จัดตัวลบที่อยู่ไปหนึ่ง หมึกอีกหนึ่ง แถมสติกเกอร์น่ารักน่ารักอีกหนึ่งโลกสวยด้วยมือเราทุกอย่างจะน่ารักขึ้นทันตาโดยการเอาสติกเกอร์มาติดทุกคนอะไรก็ตามที่เอาสติกเกอร์การ์ตูนมาติดแม่งน่ารักหมด ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่น่ารักมากๆไว้มาอุดหนุนมาเสียตังค์กันอีก
เมื่อคืนเกือบเที่ยงคืนนะคะ ก็คือมีแชทหนึ่งเด้งขึ้นมานะคะ ซึ่งแชทก็คือเด้งขึ้นมาว่าสวัสดีค่ะ เนี่ยตอนแรกก็คือกะจะไม่ตอบแล้วมึงคือเที่ยงคืนแล้วกูง่วงนอนอยากนอนเงี้ยตอนนั้นอะแต่ว่าพอแชทเด้งขึ้นมารอบที่สองนะคะ ทักมาว่าสวัสดีค่ะทางร้านนี่คุณแม่เองนะคะ ทางร้านสะดวกคุยไหมคะ หรือว่านอนไปแล้ว นี่ก็คือรีบเข้าไปตอบนะคะ ทุกคนแล้วในใจก็คือคิดว่าเอาแล้วคุณต้องไปทำอะไรให้ลูกเขาไม่พอใจแน่นอนคุณแม่ถึงทักมาแบบนี้ เนี่ยในใจก็คือคิดคำขอโทษไปเรียบร้อยแล้วว่ากูต้องขอโทษแบบไหนบ้าง สรุปคือแม่ทักมาสั่งของจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกมึงกูใจหายใจคว่ำหมด